การที่เรา เคยมีคำมั่นสัญญาอะไรก็ตาม มีคำอธิษฐานอะไรก็ตาม มีปณิธานอะไรก็ตามที่ตั้งใจไว้นะ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเงื่อนปมที่เกิดขึ้นมา และมันก็จะเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเราให้อยู่ใน วัฏฏะสงสาร เนื้อแท้แล้วจริงๆตรงนี้มันยังเป็นสิ่งที่ขืนความเป็นธรรมชาติอยู่ ไม่ใช่ความเป็นธรรมชาตินะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรืออธิษฐานอะไรก็ตาม บางทีเราเคยดูตำรับตำราว่ามีเรื่องของอธิษฐานบารมีอย่างเงี้ย ก็ต้องพิจารณาให้ดีว่า บางทีแล้ว มันเป็นเรื่องของกิเลส มันฝืนความเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เรียกว่าจิตประภัสสร คือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ บางคนนี่อธิษฐานแบบไม่ขอพ้นทุกข์เลย จะอยู่ไปจนกว่าจะช่วยรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ได้ มันก็จะเป็นปมที่ติดค้างอยู่ในวัฏฏะอย่างนั้นนะ ทั้งที่ตัวเองก็ยังช่วยตัวเองพ้นทุกข์ไม่ได้เลย แล้วจะไปช่วยใครให้พ้นทุกข์ได้ ทั้งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นต้องอธิษฐาน มันเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเลย เวลาความบริสุทธิ์ที่หยาดลงมาในธรรมชาติเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องของพลังงานที่อยู่ในระบบของวัฏฏะสงสารไป กับอีกส่วนหนึ่งที่ความบริสุทธิ์ที่หยาดลงมามีความเข้มข้นกว่า ก็จะเกิดวิวัฒนาการไปเป็นพวกพืชพันธุ์ ธรรมชาติต่างๆพลังธรรมชาติ กับอีกส่วนหนึ่งที่มีความเข้มข้นกว่าเมื่อหยาดความบริสุทธิ์ลงมา ก็คือสิ่งที่เรียกว่าจิตประภัสสร จะมีวิวัฒนาการอยู่ในวัฏฏะสงสาร ก็คือสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่จะมีความบริสุทธิ์ที่หยาดลงมาที่มีความเข้มข้นกว่านั้น ซึ่งอันเนี้ยก็คือธรรมชาติที่เรียกว่าโพธิจิตเลย เพราะฉะนั้นคำว่าโพธิจิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการอธิษฐานในภายหลัง ความเป็นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ดีเนี่ยเกิดจากเนื้อแท้ของท่านเป็นอย่างนั้น คือกลั่นมาจากความบริสุทธิ์ที่มีความเข้มข้น เป็นโพธิจิตมาตั้งแต่แรกเลย เพราะฉะนั้นเวหรือวิถีของท่านก็จะเป็นไปเพื่อโพธิจิตตั้งแต่แรกเลย คำว่าโพธิจิตคือจิตที่เผื่อแผ่ เห็นผู้อื่นทุกข์แล้วอยากจะช่วยให้ผู้อื่นได้พ้นทุกข์มันเป็นวิถีของดวงจิตเป็นเวแบบนั้นมาตั้งแต่แรกเลย ไม่ได้เกิดจากการอธิษฐานว่าอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าอยากจะเป็นพุทธะแต่มันเป็นธรรมชาติของความบริสุทธิ์ประภัสสรนั้นๆที่หยาดลงมา ในบรรดาจิตประภัสสรที่หยาดลงมาจะมีจิตความบริสุทธิ์ที่เข้มข้นและเป็นโพธิจิตโดยธรรมชาติ ท่านจะรู้วิถีของท่านเองคือธรรมชาติที่เป็นโพธิจิตคือแผ่ออกแผ่ออก ท่านก็จะดำเนินไปตามวิถีของท่านนี่แหละ ก็คือช่วยเหลือผู้อื่น เห็นความทุกข์ของหมู่สัตว์แล้วเจ็บปวด อยากจะช่วยเหลือให้พ้นจากทุกข์ เมื่อถึงจุดหนึ่งท่านก็จะสามารถหยั่งเข้าสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติได้ เมื่อท่านเข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ท่านก็จะเข้าถึงความแหล่งของความบริสุทธิ์ แล้วสามารถแผ่ความบริสุทธิ์ เพื่อรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่จำเป็นต้องมาอธิษฐาน หรือตั้งสัจจะ หรือผูกพันธสัญญา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฝืนความเป็นธรรมชาติ เป็นเนื้อแท้ของตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ อย่างบางทีเราอ่านตำรับตำราก็ต้องพิจารณา อย่างถ้าเราศึกษาตำราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าธรณีสูบ เคยได้ยินไหม คือเรียกว่าถ้าทำกรรมหนักมากๆแล้วธรณีสูบไปเลยเนี่ย อย่างพระเทวทัตใช่ไหม ก็ต้องพิจารณาให้ดี เพราะว่าสิ่งที่พบในความเป็นจริงก็คือสิ่งที่ถูกสูบคือเรื่องของจิตวิญญาณ กระแสถูกสูบไปเลย วิหารธรรมเปลี่ยนเลย ถูกสูบไปเลย อเวจี ถูกสูบไปโลกัน คือกระแสถูกสูบ ณ ขณะที่มีชีวิตเลย ถ้าทำกรรมหนักมากๆ ธรรมชาติก็จะดึงลงต่ำเลย แต่กายภาพเนี่ยก็ยังดำรงอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ได้ปกติ จนกว่าจะหมดอายุขัย เมื่อหมดอายุขัยถึงจะไปรวมกับกระแสที่เรารวมตรงนั้น ไม่งั้นนะในยุคสมัยนี้เราจะเห็นคนถูกธรณีสูบกันเยอะมากเลย เพราะคนหลงทำกรรมหนักเยอะมาก เพราะฉะนั้นบางอย่างเราอ่านตำรับตำราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะ แต่เนื้อแท้สัจธรรมมันมีอยู่คือความเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆนะ ความเป็นกฎไตรลักษณ์ ความเป็นกฎของกรรมต่างๆ